มาดูกันค่ะว่าเราควรไปต่อหรือพอแค่นี้กับคนที่แบบโอ้ยมีแต่สร้างเรื่องเสียอกเสียใจให้เรานะคะ คุณควรไปต่อหรือพอแค่นี้กับเขาอะไปต่อเป็นยังไง ไปต่อเป็นยังไง แม่ working with death เลยอะ beautiful มากคุณสังเกตสิเป็นหัวกะโหลกทั้งสองอันเลยอะถ้าคุณไปต่อมันก็คงไปแบบมีความทุกข์คุณคงไม่ลืมเรื่องอดีตง่ายๆนะคะไพ่ใบสุดท้ายอะมันถึงจะเป็น wording ที่ดีว่า beautiful mind อะแต่การที่มันมีแต่หัวกะโหลกทั้งสองใบคุณว่าคุณจะคิดถึงแต่เรื่องอดีตมะอะไรที่เขาทำให้คุณไม่สบายอกไม่สบายใจ คุณจะนำกลับมาคิดอะคุณเดินไปกับอดีต คุณอยู่กับอดีต แล้วมิหนำซ้ำนะ บางทีคิดฟุ้งคิดซ่านอะสมมติว่าเขากลับตัวเป็นคนดีแล้วนะ แต่เรื่องในอดีตที่เขาทำมา มันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเอาไปจินตนาการต่ออีกอะอย่างเช่น เขาเคยนอกใจเรา เขาเคยแบบว่าปฏิเสธความรักความปรารถนาดีกับเราอะพอกลับมาดีกันคราวนี้คุณก็กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นอีก อันนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่คุณอาจจะคิดต่อยอดขึ้นเอง ซึ่งเขาอาจจะแบบไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วใช่ปะดังนั้นการไปต่อกับเขา มันก็คือคุณจะฝังใจอยู่กับอดีตเรื่องเก่าๆ move on ไม่ได้สักทีมีอะไรมาสะกิดใจหน่อยไอ้ภาพเก่าๆมันจะผุดขึ้นมาในหัวคุณทันที อันนี้ไม่ได้ยุให้เลิกนะ ก็คือลองดูว่า แล้วถ้าพอแค่นี้ล่ะ ถ้าพอแค่นี้เป็นไง แล้วเราก็ค่อยมาพิจารณาดูอะถ้าพอแค่นี้คุณจะเป็นอย่างไร ใช้ไพ่สองใบเหมือนกัน ถ้าพอแค่นี้คุณจะเป็นยังไงอะถ้าพอแค่นี้มันเหมือนว่าอะบัวโผล่พ้นน้ำก็ได้เหมือนกันนะ อะไรที่มันเคยเป็นทำให้ water energy กับ angel force อ่ะมีแรงขับเคลื่อนของนางฟ้าเกิดขึ้นแล้ว มันเหมือนจะว่าไปมันก็เหมือนอะไรที่มันโผล่พ้นน้ำไอ้ความมืดดำปริศนา ไอ้ความคลุมเครือทั้งหลายทั้งปวงอารมณ์ที่คุณเคยแบบเก็บซ่อนมานานไม่สามารถแสดงออกได้ เพราะว่าอยากให้ความสัมพันธ์มันไปได้ไงคุณอาจจะเก็บอารมณ์ เก็บน้ำคำไม่แสดงออกอะไรมากมาย แต่ถ้าคุณปล่อยความรักครั้งนี้ไป เพราะว่ามัน toxic เหลือเกินเนี่ยไอ้ความ toxic เนี่ยมันก็คือเหมือนมันก็จะถูกฝังกลบอยู่ใต้น้ำก็ได้เหมือนกันหรือแล้วคุณก็มีแต่ส่วนดีๆขึ้นมา มันก็อาจจะเป็นลักษณะที่ว่าอะไรที่เคยทำให้ช้ำใจคุณได้พ้นจากมันแล้ว เหมือนบัวโผล่พ้นโคลนตมอ่ะอันนี้เปรียบเทียบไปดูเฉยๆไม่ได้แปลว่าคบกับเขาแล้วเป็นอยู่ในโคลนตมนะเพื่อให้เห็นภาพง่ายเพื่อเห็นภาพง่ายพออะไรที่มันโผล่พ้นน้ำมา มันก็ย่อมได้รับโอกาสใหม่ๆ แสงแดด คือโอกาส คุณจะเห็นวิวทิวทัศน์ คุณจะมองหาสิ่งที่คุณที่ผ่านมา คุณอาจจะจมอยู่ใต้น้ำมองไม่เคยเห็นอะไรเลย แต่พอคุณโผล่พ้นขึ้นมาแล้ว เฮ้ย คนนั้นเขาก็ชอบฉัน คนนี้ก็เป็นคนดี เอ้ย มีงานดีๆ รอฉันอยู่ เอ้ย เพื่อนของฉันเขาก็ยังพลอยที่จะปลอบอกปลอบใจพาฉันไปเที่ยวอ่ะ Angel Force เกิดขึ้นพลังของนางฟ้าช่วยขับขึ้นเรื่องโลกก็ดูสวยงาม โอกาสดีๆ ความมหัศจรรย์ในชีวิตบังเกิดขึ้น อันนี้คือพี่กันก็อ่านจากภาพประกอบกับ wording ด้วยเหมือนกันนะ แต่คราวนี้คือถ้าคุณจะบอกว่ามองถ้าไปต่อกับเขา มันถึงจะเป็นภาพกระดูกอะแต่ว่าฉันทนได้ ฉันเนี่ยพอ beautiful mind เกิดขึ้นคำว่า beautiful มันดีอยู่แล้วใช่ปะแต่ถ้า beautiful mind แบบเรื่องของอดีตที่มันจบไปแล้ว แล้วคุณเอามาเป็นบทเรียนสอนใจ ว่าคุณจะไม่ทำผิดแบบนั้นอีก หรือคุณจะไม่เอาเรื่องอดีตมาทำให้ความสัมพันธ์มันเจ๊งกระบงไปอีกเนี้ย มันก็ไปได้ต่อนะ แต่คนที่อยู่กับอดีต ไม่เหมือนกับคนที่โผล่พ้นน้ำคนที่มองหาโอกาสอะไรได้อีกในชีวิตเยอะๆอะแล้วก็มีคนนางฟ้านี่อาจจะเป็นพวกเพื่อนๆคุณก็ได้ หรือคุณอาจจะแบบว่าพร้อมแล้วที่จะรับแบบดึงดูดสิ่งดีๆจากจักรวาลก็ได้ นางฟ้าก็เป็นจักรวาลก็ได้ใช่ปะคอยขับเคลื่อนสิ่งที่เราต้องการไปกับความคิดความอ่าน ความรู้สึกจากจิตใต้สำนึกของเรา เนี่ยมันเหมือนโผล่พ้นจากจิตใต้สำนึกที่มันหมองมัวเป็นปีศาจร้ายมาสู่แบบความเป็นอิสระความเหมือนความสุขมันบังเกิดอะแต่ว่าในขณะเดียวกันอะถ้ามองจากภาพแล้วอันเนี้ยมันเหมือนเป็นปีศาจร้ายด้วยเหมือนกันใช่ปะมันอาจจะแปลว่าจริง ๆ แล้วจิตใจลึกๆของคุณอะอยากทำอะไรแย่ๆเพราะว่าคุณเจอแต่ความผิดหวังการกระทำที่ไม่ดีใส่อะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็สามารถที่จะปล่อยมันไปฝังมันไปใต้น้ำก็ได้ แล้วคุณก็โผล่พ้นขึ้นมาแต่ส่วนดีๆ คือจิตใต้สำนึกของคุณที่มันดีๆ มันสามารถ